พี่น้องจิตใจศรัทธา ที่มานี่แล้วก็ไปซองเบิ่งถ้ำปู่พญานาค
ครับวันนี้ก็ ขึ้นมาเที่ยวชม อุทยานแห่งชาติภูพระบาท และวัดพระพุทธบาทบัวบกนะครับ อุทยานแห่งชาติภูพระบาท นะอยู่ในพื้นที่ของ จังหวัดอุดรธานีนะครับ
ว่าก็บ่เก่าค่ะ ตั้งแต่กี้ย่างข้ามไปไปก็ซองได้
เดี๋ยวจะ พา
ตอนนี้ก็
เดินชมไปรอบๆนะฮะ
ท่านไปเหยียบเพิ่นหลายเพิ่นก็ว่าออกฮ้อนแต่เพิ่นว่าเฮาก็มีทางเข้าของเฮาอยู่บัด
มีเสียง
ปล่องเข้ามีปล่องออกค่ะ
คล้ายๆกับมีงานนะอยู่บน
ข้างๆป้าย
อยู่ข้างบนนะครับซึ่งเป็นวัด
เดี๋ยวก็ไปเห็นกง
วัดพระพุทธบาทบัวบกนะครับ
ข้างในเด้อเพิ่นเอาครอบไว้เพราะว่าคนลงนี่บ่อยากให้คนลงไปอันตรายเพิ่นก็เลยเอาครอบ
ร่มรื่นนะครับ
ค่ะนี่พี่น้องเข้าไปแล้วขอพรนำปู่เฮาอีกก็ได้เด้อ ชื่อนามสกุลตัวเองอย่าลืมขอพรจากท่าน พระปู่ พญาอินทนาคค่ะอยู่ข้างในเด้อขอเอาองค์ใหญ่กว่าหมู่ นี่ก็สิเป็นกฐินเพิ่นแล้วตั้งวันที่สิบสี่แต่ว่าลูกหลานตั้งมาแต่มื้อวานมื้อก่อนนี่ค่ะตั้งไว้ให้พี่น้องมาต่อยอดกฐินนำกัน
ด้านบนเป็น
พี่น้องมาจากทางไกลเฮาก็สิได้ต่อไว้
มณฑปนะครับเป็นมณฑป
ตามกำลังศรัทธาเฮา
พระพุทธบาท
ต่อไว้แล้วเรียบร้อยก็มีชื่อนามสกุลให้พร้อมเรียบร้อยเฮาก็เขียนไว้เด้อ
แล้วก็ ศาลา ปฏิบัติธรรมนะครับ
อันที่สมุดเขาทางหน้าเด้ออ้ายด้านหน้าเด้อด้านหน้า อธิษฐาน
บริเวณโดยรอบก็เป็นก้อนหินนะ
ผู้เขา
ที่เป็นประติมากรรมธรรมชาตินะครับ
ค่ะได้ยินมาถึง ชุดใหญ่เติบอยู่ส่วนสิฮอดมื้อนั้นเอาคุณแม่หลายเอาเลือดเติบเด้อ
วัดพระพุทธบาทบัวบกนี่อยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติภูพระบาท อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นลานหิน
เด้อแม่เด้อ
เป็นโขดหินที่ค่อนข้างที่จะ มีบริเวณพื้นที่กว้างนะครับ คงจะเดิน เดินไปไม่ทั่วถึงนะฮะ ครับ ตรงบริเวณชายป่านะครับ ก็จะ มีดอกไม้ฮะ ดอกไม้ชนิดหนึ่ง สีเหลืองนะครับ ทาง บางพื้นที่นะครับ ทาง หลายพื้นที่ก็จะมีชื่อที่ เรียกขาน แตกต่างกันนะครับ เป็นดอกไม้สีเหลืองนะครับ แต่ที่เรียกกันโดยทั่วไปก็คือเรียกนางฟ้าจำแลงนะครับ ต้นนางฟ้าจำแลง ดอกนางฟ้าจำแลงนะครับ ตรงบริเวณภูพระบาทจะมี ดอกไม้นะครับ ดอกไม้ต้นดอกฟ้าจำแลง ออกดอก เยอะแยะนะครับในช่วงฤดู ปลายฤดูฝนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับ ดอกนางฟ้าจำแลงนะครับ สวยมากนะครับ เหลืองอลามเต็มทั่วบริเวณ ก็ค่อนข้างจะเดินยากหน่อยนะครับ มันเป็น กอหญ้าขึ้นมาสูงหน่อย ก็คงจะเดินไม่ทั่วถึงนะครับ ก็ดู อยากให้ดูในภาพรวมนะ ถ้าท่านไหนที่พอมีเวลา เยอะหน่อยก็ ช่วง ปลายฝนต้นหนาวนี่ก็ควรจะมาเที่ยวนะ หาโอกาสมาเที่ยวสักครั้งหนึ่งนะครับ นางฟ้าจำแลงเยอะมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ดอกหญ้าชนิดหนึ่งนะครับ จะเป็นสีม่วงนะครับ สวยงามมาก นะครับ สวยนะครับ ตรงบริเวณ เดี๋ยวข้างล่างก็มีอีกนะครับ เป็น เป็น เป็นทุ่งดอก เป็นทุ่งดอก อ่า ทุ่งดอกไม้ดอกหญ้านะครับ มีเยอะแยะนะครับ แถวนี้ เดี๋ยวตอนขาลงเดี๋ยวจะ พาชมอีกที่หนึ่งนะครับ ในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ถ้ามาในช่วงฤดู แล้งก็จะไม่มีนะครับ ในช่วงนี้แหละครับ ถ้ามาก็ควรจะมาในช่วง ปลายเดือน ต้นเดือนตุลาจนถึง
ขอขอบพระคุณไปอย่างสูง
จนถึงก่อนปีใหม่นะฮะ
ที่ติดต่อยอดกฐินไว้นำหมู่
ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ
เอารายชื่อมาอ่านหมดทุกผู้ทุกคนที่เพิ่นเขียนไว้ เพิ่นก็สิรวมรายชื่อไว้
สวยงามมากนะครับ
การเรียนที่พอที่ว่าเพิ่นเอามาร่วมกันอ่านรายชื่อกัน
โน้นก็มีนะครับ นางฟ้าจำแลงขึ้นมาเยอะเลย
ขอบุญพระเจ้าเฮาทีละบาทสองบาท
ครับ ดอกที่ บานมานานก็ร่วงหล่นตามลานหินนะครับ ในช่วงเดือน ต้นเดือนกันยานะครับ ต้นเดือนกันยาตุลาพฤศจิกานะครับ ในช่วงนี้แหละครับ ก็ ถ้าท่านขึ้นมาก็คงจะเห็นนะครับ นางฟ้าจำแลงเยอะแยะนะครับ อันนี้ดอกที่พร้อมที่จะ บาน ใน ช่วงต่อไปนะครับ ก็ขึ้นมาก็คงทันนะครับ อีกประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยนะครับ แต่ถ้าหมดฝนแล้วก็ไม่แน่ใจว่า ถ้าขาดน้ำแล้วจะบานหรือเปล่า แต่เข้าใจว่าน่าจะบานนะครับ ถ้า พื้นดินไม่แห้ง นะครับ ก็คงจะมีฝน ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ข้างในก็มีครับ เยอะแยะเลย
ที่สิบห้า ที่สิบหกก็มีรางวัล เอาเป็นเอา
อยู่ข้างวัดพระบาทบัวบกนะครับ อันนี้ก็เป็นดอก ไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็สวยงามนะครับ แต่นางฟ้าจำแลงนี่เต็มเลยครับ เต็มไปหมดบริเวณโขดหินนะครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งดู <laughs> งานเดียว
สวยงามนะครับ บริเวณลานหินนะครับ เป็นโขดหิน
นามสกุล อยู่ไสก็เจียบอันบ้านไว้ก็ได้ทั้งปีเลย มาแต่จังหวัดเลยก็ว่าไว้ คือนามสกุล ทางเท่าใดเราก็เขียนไปตามนั้น
ก็คงจะพาชมไม่ทั่วนะครับ เพราะบริเวณ
ไป
กว้างใหญ่มากนะครับ
กำลังศรัทธาเฮา
อยากเชิญชวนให้ ทุกท่านนะครับมา ท่องเที่ยวนะครับในช่วงปลายฝนต้นหนาว พื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ แถวอีสานเหนือนะครับ หนองคายอุดรธานีจังหวัดเลยนะครับ จะเป็น
เสียบไปต้นน่ะนะอ้าย อ้ายเห็นต้นบ่
พื้นที่ที่เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวในช่วง
ต้นก็ได้
ช่วงหน้าหนาวนะครับ
บอดลงบาทนั้นไว้
จะเดินทางสะดวกนะครับ เส้นทางก็สะดวก
ใส่ต้นให้มันหงอึงตึง
เดี๋ยวตอนขากลับเดี๋ยวผมก็จะลง
คนต่างไปต่างมาก็ เออ
ไปตามเส้นทาง
ซอยกันสร้างละเล็กละน้อย
ลงไปอำเภอศรีเชียงใหม่ แล้วก็ไปอำเภอท่าบ่อ แต่ก็คงจะเป็น คลิปหน้านะครับ ถึงจะ ลงให้ท่านได้ ได้ชมกันนะครับ
ตังโกนา
ก็คงจะไม่เดินขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะว่า มี
โส ระ
ได้ยินเสียงเครื่องขยายเสียงนะครับ อยู่ข้างบน
อุเท
คงไม่ไปนะครับ
นราชาปัญญตวามเตกะโลตานัง อุเทนราชาตังอุทิสติ กาลิสาอุเทนราชา มาอาลเกนะสาทาย
อากาศก็เปลี่ยนแล้วครับ สองวันแล้ว อากาศก็เริ่มจะ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วล่ะนะครับ อากาศเริ่มเปลี่ยน หลังจากที่ฝนตกลงมา ในช่วง ปลายเดือนกันยายนจนถึงต้นเดือน ตุลาคมนะครับ ก็มีลมหนาว คล้ายๆกับอากาศจะเปลี่ยนนะครับ ในช่วงสองวันสามวันที่ผ่านมา ส่วนมากจะเป็นโขดหินนะครับ แถวๆบริเวณหน้าวัด พระพุทธบาทบัวบก จะเป็น ก้อนหินเป็นโขดหินที่รูปร่าง แตกต่างกันไปนะครับ สวยงาม ตามธรรมชาตินะฮะ เดี๋ยวจะพาลงไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวจะ ทางลงจะมี ทุ่งดอกนางฟ้าจำแลงอยู่ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาท่าน ไปชมนะครับ แถวนี้ก็มีเยอะแยะเหมือนกันนะครับแถวข้างทาง จะมีนางฟ้าจำแลงนะครับ เดี๋ยวจะจอดแถวนี้นะครับแล้วก็เดินดู หาที่จอดรถแป๊บหนึ่ง แถวนี้ก็เยอะนะเยอะพอสมควรนะครับนางฟ้าจำแลง เดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆก่อน อันนี้ก็เป็นลานหินนะครับ ดอกนางฟ้าจำแลงเหลืองอลามเต็มลานหินเลยครับ เห็นมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่คันหนึ่ง ไม่รู้เจ้าของไปไหนสงสัยเดินเข้าป่าไป หาของป่า ครับ เต็มเลยนะครับเยอะมาก เหลืองอลามเต็มลานหินเลย ครับเดี๋ยวลงจากนี้ไปจะพาท่านไปแวะ อุทยานแห่งชาติภูพระบาทแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องเดินกลับไปที่รถแล้วนะครับ ปลายฝนต้นหนาวฮะดอกไม้ ดอกไม้สวยเยอะแยะนะครับแถวแถว บริเวณภูพระบาทครับ